Sahaphat TV สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำเครื่องซักอบฝาหน้าจากแบรนด์ TOSHIBA จะมาในรุ่น TWD-BM หนึ่ง สาม ห้า GF สี่ ที ความจุในการซัก สิบสองจุดห้า กิโลกรัม และอบผ้า แปด กิโลกรัม ในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องจะมาพร้อมสีเงิน เสริมความสวยงามด้วยชิ้นโครเมียม ทำให้ดูลงตัวมากๆครับ ขนาดของตัวเครื่องจะมีความสูงอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตร ความกว้าง ห้าสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ความลึก หกสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร ในส่วนของแผงควบคุมจะมาพร้อมแป้นหมุนเลือกโปรแกรม และหน้าจอแสดงผลควบคุมฟังก์ชันและระบบทัชสกรีน ใช้งานง่ายมองเห็นโปรแกรมได้ชัดเจน รุ่นนี้มาพร้อม สิบสอง โปรแกรมนะครับ เริ่มที่ผ้าฝ้าย โปรแกรมหลัก ถ้าต้องการซักผ้าพร้อมอบผ้า ให้เราแตะที่ปุ่มอบแห้งด้วยนะครับ จะได้เป็นการซักพร้อมอบในตัว มีโปรแกรมถนอมสีผ้า เป็นการซักด้วยคลื่นพลังน้ำ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซัก ทำให้ผ้ากลับตัวเสมือนเวลาเราซักมือนะครับ มีโปรแกรมซักแบบประหยัด มีโปรแกรมซักด่วน สิบสอง นาที โปรแกรมนี้จะเหมาะสำหรับผ้าน้อยชิ้น หรือผ้าที่ไม่สกปรกมากนะครับ มีโปรแกรมอบแห้งกำหนดเวลา อบแห้งอย่างเดียว มีโปรแกรมยับยั้งสารก่อภูมิแพ้ โปรแกรมนี้ก็จะช่วยยับยั้งเชื้อโรคด้วยไอน้ำ และลดการสะสมของแบคทีเรียภายในเสื้อผ้าของเราด้วยนะครับ และสุดท้ายโปรแกรมล้างถังซัก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรแกรมฟังก์ชันการใช้งานกันครับ เริ่มที่อุณหภูมิ เราสามารถปรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบ สูงสุดที่ เก้าสิบ องศานะครับ รอบปั่นหมาด เราสามารถปรับได้ตั้งแต่ หกร้อย สูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ถ้าต้องการบันทึกโปรแกรมการซัก และการตั้งค่าที่ใช้งานประจำนะครับ ให้เราเลือกไปที่โปรแกรมที่ต้องการ ตั้งค่าให้เรียบร้อย จากนั้นให้เราแตะที่ปุ่มอุณหภูมิ พร้อมรอบปั่นหมาด ค้างไว้ สาม วินาที จะเป็นการบันทึกไปที่โปรแกรมจดจำการซักนะครับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะมาพร้อมระบบเติมน้ำยาอัตโนมัติ ตัวเครื่องจะช่วยคำนวณปริมาณน้ำยาซักผ้าตามน้ำหนักของผ้าที่เราซักนะครับ ช่วยให้การซักผ้าแต่ละครั้งสะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้น และเรายังสามารถเลือกตามการใช้งานได้นะครับ มีฟังก์ชันอบไอน้ำ ช่วยกำจัดเชื้อโรค แบคทีเรีย ไรฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ฟังก์ชันนี้จะรองรับโปรแกรมผ้าฝ้าย ผ้าผสม และโปรแกรมยับยั้งสารก่อภูมิแพ้นะครับถ้าเราต้องการล็อกแผงควบคุมป้องกันเด็ก ให้เราแตะที่ปุ่มเติมน้ำยาอัตโนมัติ พร้อมกับอบไอน้ำ ค้างไว้ สาม วินาที ก็จะเป็นการเปิดใช้งานครับ ถัดมาจะเป็นหน่วงเวลา เราสามารถตั้งเวลาซักล่วงหน้าได้ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมง และสูงสุดที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีฟังก์ชันลดการทำงาน ก็จะช่วยปรับเวลาในการซักให้เร็วยิ่งขึ้น ฟังก์ชันนี้จะรองรับเฉพาะโปรแกรมผ้าฝ้าย ผ้าผสม และโปรแกรมซักถนอมสีผ้านะครับหรือถ้าต้องการปิดเสียงเตือนของตัวเครื่อง ให้เราแตะที่ปุ่มหน่วงเวลา พร้อมกับลดเวลาในการทำงาน ค้างไว้ สาม วินาที ก็จะเป็นการปิดและเปิดการใช้งานครับ มีฟังก์ชันเสริม เมื่อเราแตะปุ่มนี้ เราสามารถเลือกฟังก์ชันซักล่วงหน้า หรือจะเพิ่มการล้าง และเรายังสามารถเลือกใช้งานพร้อมกันได้ทั้งสองฟังก์ชันนะครับ ถัดมาจะเป็นอบแห้ง เราสามารถเลือกระดับความแห้งได้ สาม ระดับ เช่น แห้งปกติ แห้งมาก และแห้งแบบตั้งเวลานะครับ ในส่วนการตั้งเวลาก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ สามสิบ นาที จนถึงสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับสำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะรองรับการสั่งงานผ่านมือถือด้วยแอปพลิเคชัน TSmartLife นอกจากจะสั่งงานเครื่องซักผ้าได้แล้ว ก็ยังช่วยแจ้งเตือนสถานะการทำงานได้ทันที จะได้เผื่อเวลาในการกลับมาเอาเสื้อผ้าออกจากถังซักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องใส่ผลิตภัณฑ์ซักผ้ากันนะครับ เมื่อเราเปิดมาจะมี สาม ช่องในการใช้งานนะครับ ช่องแรกจะเป็นการเติมน้ำยาซักผ้า สามารถเติมได้สูงสุด แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ถัดมาจะเป็นช่องเติมน้ำยาปรับผ้านุ่ม เราสามารถเติมได้ปริมาณ สามร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ในช่องสุดท้ายจะเป็นช่องใส่ผงซักฟอก และเรายังสามารถถอดช่องใส่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าออกมาล้างทำความสะอาดได้อีกด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของถังซักและระบบการทำงานกันครับ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะมาพร้อมไฟส่องสว่างในถังซัก ช่วยให้มองเห็นผ้าก่อนและหลังการใช้งาน ในส่วนของถังซักด้านในจะเป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน ไม่เกิดสนิม และยังทำความสะอาดง่ายอีกด้วยครับสำหรับใครที่ต้องการซักผ้านวม เครื่องซักผ้าโตชิบะรุ่นนี้จะรองรับการซักผ้านวมขนาด ห้าถึงหก ฟุตครับ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้จะมาพร้อมระบบ Origin Inverter มีประสิทธิภาพสูง ทำงานเงียบ และประหยัดไฟ มีเทคโนโลยี Ultra Fined Bubble พลังฟองน้ำนาโนขนาดเล็ก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซักผ้า เข้าถึงเส้นใยผ้าและสิ่งสกปรกที่ฝังลึกภายในเสื้อผ้าได้ดียิ่งขึ้นครับ ในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับ รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี รับประกันมอเตอร์ สิบ ปีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องซักอบจากทาง TOSHIBA สำหรับใครที่สนใจสินค้าสามารถเข้ามาชมสินค้าจริงได้ที่ Sahaphat TV ทุกสาขาได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อมาตามที่เราขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า คิดถึง Sahaphat TV สวัสดีครับ